ทีนี้เราจะลองไปสาธิตใน Excel นะครับ ไปที่ Excel เมื่อกี้เป็นอะไรนะ เมื่อกี้เป็น Newton Raphson ใช่ไหม ถัดไปจะเป็น Secant ใช่ไหมครับ หน้าตามันก็จะคล้ายๆเดิมนี่แหละนะ ผมก็ ผมลองก๊อปมาก่อนนะ จะได้ ไม่ต้องพิมพ์เยอะ ตรงนี้เอาออกไปก่อนได้ นะ แล้วก็ เราลองมาดูว่าเราจะต้องเพิ่มอะไรบ้าง ไอ้ตัว f prime ตัวนี้เราไม่ได้ใช้แล้ว ถูกไหม ลบทิ้งไปก่อน แล้วก็ เอ่อ มันจะมี เอช ไอ แล้วก็ ตรงนี้มันจะต้องมี เอช ไอ ลบหนึ่งถูกไหม นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะมี ตัวแทรกมานิดหนึ่งนะครับ อันนี้เป็น f ของ เอช ไอ ลบหนึ่งใช่ไหม กับ อีกอันหนึ่งเป็น f เอช ไอ เป็นอย่างนี้นะ ก็ สมมุติผมสตาร์ทด้วย เอช ไอ เท่ากับหนึ่งใช่ไหม แล้วก็ผมอาจจะสตาร์ทด้วย เอช ไอ ลบหนึ่งเป็นเลขใกล้ๆกัน เช่นอาจจะเป็น ศูนย์จุดเก้า อย่างนี้นะ สมมุตินะครับ ตรงนี้ เอ่อ เดี๋ยวนะ ไอ้นี่คู่กันอยู่ใช่ไหม f h i กับ h i นี่คู่กันอยู่ แต่ว่าถ้าผมจะทำตัว f h i ลบหนึ่งนี่ผม copy ใช้ได้ไหม อ้างอิงถูกจุดนะครับ จากนั้นตัวนี้นะครับ มันจะไม่ใช่ไม่ใช่การที่เราไปดิฟสมการมาใช้ละนะครับ มันจะกลายเป็นการประมาณค่าด้วยการที่เอา อะไรนะ f x i ใช่ไหมลบ f x i ลบหนึ่งนะครับ หารด้วย delta x ใช่ไหมก็คือ หารด้วย delta x นะครับ ก็คือ h i นะครับ ลบด้วย h i ลบหนึ่ง ตรงนี้จะเป็นค่าประมาณของ f prime xi นะครับ โดยการประมาณด้วยการใช้สองจุดนะครับ แล้วก็ x ใหม่นะครับ เกิดจากอะไรนะครับ x ใหม่เกิดจาก x เก่าใช่ไหมครับ สีน้ำเงิน ลบด้วย f h i นะครับ สีแดงหารด้วย f prime สีม่วงนะครับ อันนี้ถูกต้อง พอขึ้นรอบที่หนึ่งนะครับ รอบที่หนึ่งเนี่ย hi ลบหนึ่งของรอบใหม่เนี่ย ก็จะเกิดจากการถอยเอา hi มาใช้ใช่ไหมครับ ส่วน hi เมื่ออรอบรอบถัดไปนะครับ ก็คือเอา hi บวกหนึ่งเมื่อรอบที่แล้วมาใช้นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะสตาร์ทด้วย สอง ตัวนี้ อย่างอื่นเนี่ยน่าอันอย่างอื่นเนี่ยมันจะเหมือนเดิมหมดเลยนะครับ ผมก็ copy เลยนะ แล้วก็มาวาง ผมก็จะ recheck นิดนึงว่ามันใช่ไม่ใช่นะครับ f ของ hi ลบหนึ่งก็อ้างอิงกับ hi ลบหนึ่งถูกแล้วนะครับ f ของ hi ก็อ้างอิงกับ hi นี่ถูกแล้ว ส่วนตัวนี้เกิดจาก delta y นะครับ น้ำเงินลบแดง หารด้วย delta x คือม่วงลบเขียว อันนี้ถูกต้องนะครับ h ใหม่ก็เกิดจาก h เก่าสีน้ำเงินนะครับ ลบ f x หารด้วย f prime สีม่วงนี่ถูกแล้วนะครับ จากนั้น error เราก็นะครับ เกิดจากการที่เราเอา x ใหม่ใช่ไหมลบ x เก่าคือ x เริ่มต้นนะครับ หารด้วย x ใหม่นะครับ ทั้งหมดนี้เทียบเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ นี่เนาะเป้าเราคือจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมอันนี้ยังไม่จบ เพราะฉะนั้นก็ลากไปเอ่อมันน้อยกว่า ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เนี่ยตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นคำตอบเราก็จะเป็นตรงนี้ โอเคไหม แต่ว่าถ้าเราจะลากให้เป็นศูนย์ไปเลยก็ได้นะครับ ก็คือลากก็มาจบตรงนี้นะครับ เลขก็คงไม่ขยับอยู่ดีใช่ไหมก็ยังเป็น สี่ สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง อยู่ดี อันนี้คือหกตำแหน่งเนาะทีนี้ถ้าเราไปไกลกว่านี้นี่ก็จะเริ่มไกลเกินไปละ มันจะไปเจอจังหวะหารด้วยศูนย์แล้วจะคำนวณไม่ได้ละนะครับงั้นสุดท้ายเราก็จะจบที่นี่แหละเนาะอันนี้แหละนะครับ เราจะไล่จนมันเป็นศูนย์ไปเลยก็ได้นะ หรือว่าเอาแค่ error ที่เรายอมรับได้คือจุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ก็ได้ ตรงนี้ก็ไม่มีสูตรตายตัวอีกนะครับ มันแล้วแต่ปัญหาว่าซีเรียสแค่ไหนนะครับเนาะเรื่องหยาบๆเราก็อาจจะใช้เปอร์เซ็นต์ตัวใหญ่หน่อยนะครับ เรื่องละเอียดละเอียดก็อาจจะใช้เปอร์เซ็นต์เล็กๆหน่อยอย่างเงี้ยนะครับ โอเคไหมทีนี้วิธี secant นี่จะหลักการจะเป็นอย่างนี้นะครับ